มอง
หมวก
ใครมึงอะนะ
น็อกตัวหนึ่ง
ให้ตรงทำเลย
ทำอยู่
กูแม่งไม่มีอันนี้เฮ้ยมันเดินขึ้นมาหาผมแล้ว น็อกตัวหนึ่ง ตรงนี้เลยหรือตรงนี้เลยมาร์คผมเลย
เจอตรงมาร์คสีฟ้าเลยตัว
เจมส์สองตัว
เฮ้ย
กูเอาข้างหลังให้นะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้ตุ่นมาได้ปะ ขวาขวา
เออเห็นอะไรแล้ว ตายตายตาย
ตาย
เกาะสองเรียกก่อน ลุ้นใต้ตีนผม น็อก
อ๋อ
มีอีกปะ
ไม่ชัวร์ป่ะ
น่าจะ
มันวิ่งมาจากฝั่งนู้นอะ นี่ไง
แม่
น็อก
อ๋อ
นิ่ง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 
เฮ้ย เฮ้ยโอมากูเต็มเลย รัดได้ตัวหนึ่ง เหลือสองตัว
หลังไอ้เจมส์
กล่องไอ้ดอกตัวนึง
ซ้าย
ปั๊มยานะ สามสามสาม
ไอ้เหี้ยมันกำลังจะบอกหวานเจี๊ยบพี่อะ มีอีกปะวะวิ่งอยู่อะ
เฮ้ยเอามากูมากูมากู
ในวงอะ
น็อกแล้ว
สวยเพื่อ จะซ้ายอีกปะ
ไอ้เสียงซ้ายหลุด ผมปะ
โอ้โห มุมกูเหี้ยจัดตรงหน้าต่าง
ชั้นสองไอ้สัตว์
เชี่ยไม่โดนระเบิดกูได้ไงวะ
สโมองเข้าหน้าต่างไปดิไม่ก็หนีกันนะ
มาโยมหน้าผมไม่โดดลงมา
ตาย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 
เข้ามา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 
เหี้ยตัวเดียวห้าวซะด้วย
เฮ้ยล้มลงไอ้สัตว์ดาดฟ้าไอ้เจ๊
น็อกแล้วข้างบน
โอ้ยไอ้เหี้ย <laughs> ปืนยี่ห้อเดียวกันเลยไอ้สัตว์ <laughs> เกาะกูแตกอยู่ตรงสโมกอะสองตัวเนี่ยเข้าไปดิ
มันชุบมันลุกเสร็จแล้วลุกแล้วลุกแล้ว
อุ้ยระเบิดเด้งเกม
ตาย
ไปเส้นนี้ หลังเสา
หลังเสาน็อกแล้ว
เออแล้วก็มี
กูน็อกด้วย
วิ่งไปอะ
มันเอาโงกูนี่มึงอะ
เออแค่นั้นแหละ
เฮียตูนหลังยางรถ น็อกอีกมีอีกตัวนึง
เออเสียงมันวิ่งอยู่
มาร์คผมเลย เอ้าวิ่งไปไหนแล้ววะ อ๋อเออตัวนั้นแหละผมได้เอซิด
ทำดีเนาะ
ตายตายตาย
ตายเลย
เย้
ที่ฝั่งกูน่ามีเจ็บ
ตายแล้ว
เออ
เฮ้ยมันลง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 
ฝั่ง ไปก่อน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 
เฮ้ยมันเจ็บมากเลย น็อกน็อกน็อก
เอา
ไอ้เฮียเอ้ยอะ
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยผมก็น็อก
จริงน็อกจริงน็อกจริงน็อกจริงจริง กูดำน้ำแล้วกูเอ้ยกูมีเนินเอ้ยกูมี
เดี๋ยวยิงให้แป๊บนึง
ด้านไหนฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ชั้นสอง โอเค ที่มันเดินมาหน้าต่างฝั่งซ้ายบ้านนะซ้าย
หลังบ้านปะ
หินตรงเนี่ยหินตรงมาร์ค300อ่ะ
โอเค
ไว้ ไหนอ่ะ โอเคสวยครับ
มีนะเว้ย เฮ้ยเอ๊ะ ตายคุณตี้คุณตี้กับมาร์คสองคุณตี้กับมาร์คสอง เยอะ มีอีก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  ขวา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 ไอ้เจมส์หายกลับมา
นั่งอยู่ในสโมก สวย
สวยอ้าวแชมป์
เออ
อ้าว เอา
ไอ้เหี้ย